สวัสดีครับ พบกับ TECHNICAL TALK นะครับจาก DTM นะครับ คลิปวิดีโอดีๆที่มีมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับผม ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะต่อเนื่องจาก เรื่องของ 3D-Tool ที่ผมได้ทำการ แนะนำไปแล้วนะครับว่ามัน overview ไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ มี หน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะให้นะครับ จะมาเจาะว่าแต่ละ คำสั่งมันใช้ยังไงนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของ การ Open File นะครับ Open File แล้วก็การ เกี่ยวกับการ Select File นะครับ Select ตัวโมเดลที่เราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ว่า เราจะสามารถทำได้ยังไง ยากง่ายขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับหน้าต่างของ 3D-Tool นะครับ จะมีคำสั่ง Open นะฮะอยู่ที่บริเวณมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ เรากด Open ขึ้นมานะครับ ผมจะเปิดไฟล์จากโปรแกรม NX นะครับ ก็จะมีตัวที่ผมเขียนเล่นเอาไว้นะครับ Sharper Head Set ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟล์ Assembly นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์แม่นะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นไฟล์ลูก ผมก็เลือกไปที่ตัวไฟล์แม่นะครับ เพื่อให้เขาเปิดทั้งหมดขึ้นมานะครับ ทีนี้ในหน้าต่าง Import Setting นะครับ ก็จะมีให้เราสามารถเลือกความละเอียดนะครับ เลือกความละเอียดก็ ถ้าชิ้นงานไม่ใหญ่มากนะครับ เราก็ปรับ High Quality ก็ได้นะครับ แต่ถ้างานใหญ่มากๆเราอาจจะปรับให้มันลงมาเป็น Low ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของ ตัว tolerance อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น low ก็ประมาณ 1 มิลนะครับ ถ้าเป็น high เนี่ย ประมาณ 50 ไมครอนนะครับ อันนี้จะเกี่ยวเนื่องกับ เรื่องของการตี mesh นะฮะตี mesh ที่โปรแกรมเนี่ยจะตี mesh ไปที่ชิ้นงานเพื่อเปิดขึ้นมานะครับ อีกส่วนหนึ่งคือด้านล่างนะ option ก็เขาจะติ๊กตัวนี้ไว้ให้ฮะ load PMI data นะครับ ในกรณีที่ไฟล์ที่เราเปิดเนี่ย ทางผู้เขียนนะฮะใส่ PMI เอาไว้นะครับ เราก็สามารถโหลดตัว PMI เนี่ยขึ้นมาใช้งานด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ hidden element ส่วนที่ถูกซ่อนต่างๆนะครับ ถ้าต้องการให้มันขึ้นมาด้วยก็ ติ๊กเอาไว้ก็ได้นะครับ อีกอันนึงครับ Face Boundary นะครับ กรณีชิ้นงานที่เป็น Surface นะครับ ต้องการให้ขอบนะฮะ Sheet Boundary คือขอบของ Surface นั่นเอง Face Boundary โทษที Face Boundary คือขอบของ Surface นะครับ ต้องการจะให้มันแสดงขึ้นมาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็กดติ๊ก Load Face Boundary เอาไว้นะครับ เดี๋ยว โอกาสถัดไปแล้วกันเนาะ เราจะมาดูว่าไฟล์ที่เป็น Surface เนี่ย Import มาแล้วจะเป็นยังไง ครับพอดีว่าไฟล์ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็น Solid นะครับ ผมก็กด Open ไปเลยนะฮะ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ที่โปรแกรมจะโหลด ไฟล์ที่ขึ้นมาที่จะมีชิ้นส่วนอยู่ ผมจะไม่ผิดประมาณ10กว่าชิ้นนะครับ ประมาณ10กว่าชิ้น ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการ โหลดขึ้นมานะครับ ถ้าไฟล์ใหญ่หน่อยก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานเดี่ยวๆเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ อย่างแรกเลยที่อยากจะให้ดูก็คือ โปรแกรมทุกโปรแกรมนะฮะเราต้องใช้เมาส์ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมาดูวิธีการใช้เมาส์ของสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการจะซูมนะเราก็ใช้ scroll นะครับ ปุ่ม scroll ของเมาส์เนาะในการกลิ้งไปกลิ้งมานะ ถ้า scroll ขึ้นก็คือ zoom in นะ scroll ลงก็คือ zoom out นะครับ การหมุนใช้วิธีการคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ ก็จะหมุนได้นะ หมุนชิ้นงานนะครับ ส่วนการ pan จะใช้เมาส์ขวานะครับ การ pan จะใช้เมาส์ขวานะครับ ทีนี้ก็ โปรแกรม 3D2 เนี่ยรองรับการใช้งานร่วมกับ 3D Connection นะครับ ก็คือจะเป็น Space Mouse นะครับ ที่ผมใช้หมุนอยู่เนี่ยฮะ Space Mouse นะครับ ก็ลื่นดีนะครับไม่ติดขัดเท่าไหร่นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ จริงๆ คนใช้ 3D Connection อาจจะไปปรับ speed สำหรับโปรแกรมนี้ลงนิดนึงก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับตรงนี้ ส่วนต่อมานะครับในการแสดงผล ก็จะมีเรื่องของ orientation ตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะ orientation ก็จะเป็นการหมุนวิวต่างๆนะครับ front side top ต่างๆนะครับ เราก็มีตัวปุ่มให้เรากดอยู่แล้วนะฮะ ส่วนอะไรเนี่ยเอาไว้แบบ หันนะครับหันเช่นผมหันมาทางนี้ผมกดอะไรปุ๊บเขาก็จะหันเข้าวิวให้เรา ล็อกวิวอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้คือ orientation ถัดมาทางซ้ายเป็นเรื่องของ shade นะฮะตรงนี้เป็นเรื่องของ shade view นะครับเกี่ยวกับ display ที่ผมเปิดแบบมีขอบเอาไว้นะ shade with edge ถ้าเป็น default ก็จะมาเป็นแบบนี้ฮะ เป็นเฉดเฉยๆนะครับ เป็น wireframe ก็แสดงได้นะครับตรงนี้นะฮะ ที่ผมข้ามมาทางด้านขวามือนิดนึงนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นเรื่องของ โมเดลที่ถูกนำเข้ามานะจะเห็นว่า จะมีโฟลเดอร์หนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็นโฟลเดอร์ของชิ้นงานหลักนะครับ แล้วก็จะมี ไฟล์ลูกเนี่ยก็นี่ assembly เนี่ยเขาก็จะยัดลงมาแบบนี้เลยนะครับ เรียงลงมาให้แบบนี้นะครับ เราสามารถคลิกเลือกนะครับจาก ตัวเราเรียกว่า Object Tree ตัวนี้ได้เลยนะครับ อยากได้ตัวไหนนะครับ เช่นผมต้องการ สักชิ้นหนึ่งเอาชิ้นไหนดีชิ้นนี้แล้วกันนะครับ ผมก็คลิกขวาแล้วบอก show only เขาก็จะโชว์มาให้แค่ชิ้นเดียวเนี่ยเราก็เอาตัวนี้มาทำงานต่อได้เลย อยากจะ ทำอะไรต่อก็ว่าไปมาใส่ขนาดมาอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเอามาไล่เช็คทีละชิ้นนะครับชิ้นนี้ผมเช็คแล้ว ต่อมาผมเปลี่ยนเป็นชิ้นนี้มั่งนะครับ show only ปึ๊บ นี่เขาเป็นยังไงนะครับ ตามมุมก็มีอะไรบ้างอย่างนี้ครับ เราก็ไปซูมดูได้นะไปหมุนดูต่างๆนะครับ อันนี้เรื่องของการ select ตัวชิ้นงานนะครับ ต้องการโชว์ให้หมดแล้วก็ไปคลิกขวาที่ตัวโฟลเดอร์ข้างบน นะฮะกดโชว์ทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้งานง่ายนะฮะ ที่บอกนะ บางท่านที่อาจจะไม่เคยใช้ CAD เลย หรือว่าเขียนแบบไม่เป็นก็สามารถใช้งานได้นะครับ มี หน้าต่างให้เราใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการสร้างวิวครับ สร้างวิวที่นี้หมายความว่า เป็นการเซฟวิวเอาไว้ให้เราหมุนดูนะครับ เช่น ผมเปิดชิ้นงานชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ผมตั้งเป็น isometric ไว้อย่างนี้นะครับ คือผมต้องการให้ สร้างวิวสำหรับหน้าต่างเนี้ยรูปแบบแบบนี้เลยฮะตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ต้องการสร้างวิวไว้วิวหนึ่งนะครับ ผมก็มาตรงด้านล่างนะครับ จะมีเรื่องของการสร้างวิวอยู่นะครับ ก็จะมีรูปแผ่นดิสนะฮะ เราชี้ไปเขาจะขึ้นว่า save custom view นะครับ ก็คือวิวปัจจุบันนั่นแหละ เรากด save ไปแล้วก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อ เช่นผมเอาเป็น Part เบอร์ 02 สมมตินะฮะ ผมก็กด save ไปปึ๊บ ผมก็ทำงานไปครับ เปิดตัวอื่นมาดู เช็คนู่นเช็คนี่ไป ทีนี้ผมอยากจะกลับไปดู part เบอร์ 02 ใหม่ ผมก็ไปเลือก เปิดเลือกวิวปึ๊บ เขาจะกลับมานะครับ สมมติว่าอยากจะได้ อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเอาตัวใหญ่ๆหน่อย ตัว screw bar แล้วกัน ผมต้องการตัวนี้สักวิวหนึ่งนะครับสักวิวหนึ่งวิวนี้ก็ได้นะฮะ ผมก็กด save ว่าตั้งชื่อเป็น screw bar เอาไว้ให้เรารู้นะครับกด save นะครับ เรามาเช็คแล้ว ดู part 02ซิ part 02หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ part screw bar เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย คือเราก็สามารถ จะ save ต่างๆ ตรงนี้เอาไว้ให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะเวลาเรากลับมาเช็คมา ต้องการจะมาดูขนาดใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ วิธีนี้ก็จะช่วยเราเก็บวิวได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนปุ่มรูปบ้านเนี่ยรูปบ้านที่มีลูกตาเป็น Master View นะครับวิวเริ่มต้นที่ เขานำเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่า ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่เปิดมาเนี่ย ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ ทีนี้มันมีกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเปิดมากกว่า1งานนะครับ อันนี้คือเราเปิดมาเนี่ยมีโฟลเดอร์แบบนี้อันนี้คือ1งานนะครับ1งาน ถ้าเราเปิดมาใหม่อีก1งานนะครับเขาก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาอีก1งานนะครับ เป็นของชิ้นงานชิ้นใหม่นะครับ เอาไว้ไอ้กรณีแบบนั้นนะที่เราเปิดหลายๆงานนะก็เอาไว้ในกรณีต้องการจะ compare นะครับ compare ชิ้นงาน revision ที่1กับชิ้นงาน revision ที่2อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปิดมาซ้อนกันก็ได้ นะครับ เปิดมาซ้อนกันนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้ผมค้างไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาเริ่มตัด section นะครับ วิธีการตัด section ตัดยังไงนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัด พามาตัด section นะครับ แล้วก็ดูคำสั่ง ถัดไปนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยจะตัด section กับ Painter แล้วกันนะครับ Painter คือการ แต่งสีให้กับชิ้นงานนะครับไฮไลท์ชิ้นงานนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมค้างไว้ก่อนผมก็จะกด save นะฮะผมก็ทำการ save นะครับ ผม save as ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง โฟลเดอร์เขาก็ได้ครับ ตัวนามสกุลไฟล์เนี่ย เวลา save นะครับ ถ้าเราต้องการจะมาใช้กับ 3D2 เนี่ย ผมแนะนำให้ save เป็นตัวนี้ครับ 3D2 ไฟล์ก็คือ .ddd ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้เราสามารถไปเปิด 3D2 ที่อื่นก็ได้นะครับ แล้วก็มาทำงานต่อก็ได้นะครับ เวลาที่เราจะ compare ไฟล์แล้วก็แค่ดึงไฟล์ใหม่เปิดไฟล์ใหม่เข้ามาใส่ในไฟล์ที่เราเซฟเอาไว้ก็ได้แล้วนะครับ ที่ในการเซฟจะมีข้อดีอีกตัวหนึ่งนะที่ผมชอบมากเลยก็คือการเซฟเป็น STL นะครับ การเซฟเป็น STL กรณีที่อยากได้ไฟล์ STL ไป อาจจะไปทำ 3D printer หรืออะไรต่างๆนะครับ เราสามารถเซฟตัวนี้ออกไป STL ไปเลยนะครับ จริงๆมันใช้วิธีการแปลงก็ได้นะครับ จริงๆใช้วิธีการแปลงก็ได้ แต่ว่าใน 3D-Tool เนี่ยมันจะมีลูกเล่นอีกนิดหน่อยนะครับ เช่นการเอาชิ้นงานมาชนกันอะไรแบบนี้ เราก็สามารถแปลงออกไปได้เหมือนกันนะครับ ผมเซฟเป็น DDD แล้วกันนะฮะเซฟเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ สนใจตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ให้เราก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าสนใจใน โปรแกรมตัวนี้นะฮะ 3D-Tool อยากจะนำไปใช้นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรท้ายคลิปนะครับ แล้วก็อาจจะทักมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เรายินดีที่จะบริการทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ